ตรง เตรียม ปั้นหมัดสะกดทับรับศึกสู้ cheingsok ยี่สิบสี่เชิงพุ่งหอก ศอกขวานหน้า คล้ายแก่ แง่อุพาน หางป่า ฟ้าลั่น ยันพยัคฆ์ จักรนารายณ์ ซ้ายเวียงหลัง กวางสะบัดหน้า คชาตกมัน พระสุธาสถาน ยันโยธี อัคคีส่องแสง กำแพงภูผา นาคาข้าผาง ช้างสารงา สู่แดนนาคา โยธาเคลื่อนทัพ ยันสองก้อน ค้อนตีทั่ง ฟางพัฒธา หรือสีบทยา นาคาเคลื่อนกาย